ขุนทิพย์
ขยะ
<laughs> มะม่วงพันธุ์ขุนทิพย์นะครับมะม่วงพันธุ์ขุนทิพย์นะครับ ซื้อมาแล้วก็หลายวันแล้ว สุกแล้ว นะครับ ซื้อมาจากอัมพวา ตลาดน้ำวัดภุมรินทร์กุฎีทอง เขาเป็นมะม่วงมันแต่ว่าตอนนี้สุกซะแล้ว เดี๋ยวมาชิมแล้วรสชาติน่าจะหวาน ก็เห็นว่าหอมมะ สวยดีอ่ะ ยังไงเราก็ เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ
ขยะ
ชื่อแปลกดีนะครับ พันธุ์มะม่วงพันธุ์ขุนทิพย์ ลองชิมดูนะ น้ำลายไหล ครับ เดี๋ยวมาชิมดู ชิ้นแรกมาแล้ว
ขยะ
มีอะไรบ้าง
น้ำ
มีปะ
แบ้แบ้
แบแบ
ได้ได้
นี่
ใคร
มาแล้วมาแล้ว
ใครพี่
มะม่วงพันธุ์ขุนทิพย์สีทองแบบนี้ อันนี้สุกนะ สุกทั้งสองลูกกันนะ นี่ครับ
แปะค่ายใคร
มะม่วงพันธุ์ขุนทิพย์ จากตลาดน้ำวัดภุมรินทร์กุฎีทองร้าน พี่จำเนียนมอบมาให้โอ้โหชิมกันหน่อย ชิมกันหน่อย มาแล้วมาแล้ว หวานไหมลูกหวานไหม รสชาติเป็นไง
มีช้าง
แต่หอมนะ ลองดูนะ ลองชิมก่อนนะครับ ใช้มือนะ
หวาน
หวานทำเลย
มาข้างหน้าไม่ได้เลย
หวานหวานหวาน
หนอนยังไง
หวานมากๆเลย อีกข้างอีกข้างได้ไหม
ได้นี่นะดูไม่
โอ้หวานมากเลยมะม่วงพันธุ์ขุนทิพย์อ่ะชาลองชิมดูลูก ชิมดูหน่อยนั่น ลูกจิบไปแล้ว หวานถูกใจ มะม่วงพันธุ์ขุนทิพย์หวานถูกใจจริงๆ จริงๆเป็นมะม่วงมันเราเก็บไว้สุก ก็เลยชิม ปรากฏการว่า หวานจริงๆ อร่อยจริงๆมะม่วงพันธุ์ ขุนทิพย์ลูกใหญ่ๆ2 ลูกโลนึงพอดีเลย